หลักสูตรฝึกอบรมพนักงานรักษาความปลอดภัย บริษัท นัมเบอร์วัน ซีเคียวริตี้ เซอร์วิส จำกัด คุณสมบัติของผู้สมัครงาน หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย สอง ต้องมีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปี ถึง ห้าสิบห้า ปี สาม ต้องมีส่วนสูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป สี่ ผู้หญิงต้องมีส่วนสูงอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไป ห้า วุฒิการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกขึ้นไป หก ไม่เสพสิ่งเสพติด เจ็ด ไม่มีประวัติอาชญากรรม เอกสารการสมัครงาน หนึ่ง บัตรประชาชน สอง ทะเบียนบ้าน สาม รูปถ่าย สี่ เลขที่บัญชีธนาคาร ห้า ใบอบรม ค่าแรงและสวัสดิการ รายได้วันละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ทำงาน เจ็ด วันต่อเนื่อง ฟรีค่าแรง อบรม สี่ วัน ได้ค่าอบรมวันละ หนึ่งร้อย บาท และฟรีค่าอาหารระหว่างอบรม เปิดบัญชีฟรี หรือหากมีเลขบัญชีอยู่แล้ว ยินดีรับทุกธนาคาร เงินรางวัลพนักงานดีเด่น ไม่ป่วย ไม่ขาด ไม่ลา เงินฌาปนกิจ มีห้องพักกรณีมาจากต่างจังหวัด มีเบี้ยขยันเดือนละ ห้าร้อย บาท มีสวัสดิการพักร้อน และมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ สามารถเบิกสวัสดิการได้เดือนละ สี่พัน บาท เบิกเงินสดได้ไม่เกินวันละ สองร้อย บาท เงินเดือน เงินเดือนออกเดือนละสองครั้ง ทุกวันที่สิบหกและวันที่สามสิบของทุกเดือน หรือในกรณีที่เดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวัน วีคนั้นจะเลื่อนไปออกวันที่สามสิบเอ็ด หน้าที่ของรปภ.ก่อนปฏิบัติหน้าที่ให้เดินทางมาถึงหน่วยงานก่อนเวลาทำงาน อย่างน้อย สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไม่ดื่มสุราหรือเสพสิ่งเสพติดก่อนปฏิบัติหน้าที่ และเช็คความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ต่างๆ ขณะปฏิบัติหน้าที่ต้องอยู่ประจำจุด ไม่ละทิ้งจุดปฏิบัติหน้าที่ เขียนรายงานทุกหนึ่งชั่วโมง ขณะปฏิบัติหน้าที่ในเขตรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปลอดภัย ไม่สูญหาย ไม่เสียหาย และไม่ถูกทำลาย หลังปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างเปลี่ยนกะ ต้องรอผู้ที่มาเปลี่ยนกะ ถึงที่ทำงานก่อน ห้ามละทิ้งจุดปฏิบัติหน้าที่โดยเด็ดขาด เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งกะต่อไป การลา หนึ่ง ลาออก ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สิบห้า วัน สอง ลากิจ ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สอง วัน สาม ลาป่วย ต้องมีใบรับรองแพทย์เท่านั้น และลาป่วยได้เดือนละสองวัน สี่ ลาพักร้อน ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยสองวัน และลาติดต่อกันได้ไม่เกินสองวันเท่านั้น การเขียนรายงาน หนึ่ง ต้องเขียนรายงานทุกหนึ่งชั่วโมง สอง ต้องเขียนรายงานถูกต้องและชัดเจน สาม เขียนรายงานตามเหตุการณ์จริง สี่ ต้องเขียนตามรูปแบบที่บริษัทได้กำหนดให้เท่านั้น ตัวอย่าง การเขียนรายงาน การอบรมเบื้องต้น หนึ่ง สัญญาณมือ สอง สัญญาณนกหวีด สาม สัญญาณไฟ และ สี่ สัญญาณธง